เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องหัวฉีดเพิ่มเติมกันจากที่ทำคลิปนานมาแล้วครับ โอเควันก่อนก่อนทำไว้เมื่อหลายปีแล้วแหละอ่าหัวฉีดเนี่ยเวลาดูนะครับ จะเน้นเพื่อนๆเลย ให้ดู ซี ซี การฉีดของมัน มันก็จะมีถ้าฝั่ง Honda มีสี่รู J หกรู K อะไรเงี้ย แบบนั้นใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่มันเป็นปลายเหตุใช้ได้หมายถึงว่า สมมติว่า เราเคยไล่แล้วเราใส่ แบบหกรู J แล้วหกรู J มันปกติมันฉีดอาจจะสักหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีต่อนาที แล้วเราก็ จำไว้ว่าหกรู J เนี่ยไปใส่กับเครื่อง step ไหนได้นี่มันมันใช้ได้ในมุมของการช่วยจำแต่ว่าถ้าเราไล่รถละเอียดอะ หกรู J เราก็จำแค่หกรู J เราจะไม่รู้เหตุผลเลยว่า ทำไมต้องใส่หกรู J ห้ารู K นี่ผมจำไม่ได้นะประมาณนี้ แต่ถ้าเรารู้ ซี ซี เนี่ยเราก็จะใส่กับหัวฉีดเราก็จะสามารถไล่หัวฉีดได้เลยสมมติว่าเรารู้ว่า หกรู J ฉีดหนึ่งร้อยห้าสิบ เราวัด เอ เอฟ ดูมันบางไปนิดนึงเราต้องการน้ำมันเพิ่มเราก็ต้องไปหาหัวฉีดที่ฉีด หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ต่อนาทีมันก็จะไล่รถได้ละเอียดขึ้น หรือหกรู J เหมือนกันเบิกศูนย์มาเหมือนกันห้าหัวเนี่ยวัด วัดอัตราการฉีดดูอาจจะ diff กันสักสาม สามถึงห้า ซีซีอะไรเงี้ย มันไม่เท่าหัวเป๊ะแต่ว่ามันอยู่ใน range ที่ใช้ได้เพราะกล่องมันจะสั่งจ่ายอยู่แล้ว จุดสำคัญก็คือให้ดู ซี ซี เป็นหลักนะครับถ้ามีเครื่อง test จะดีมากเลย แล้วก็หลังจากการที่เรา test หัวฉีดเนี่ยเรายึดของเราเป็นหลักเพราะว่าเครื่องแต่ละที่อาจจะ แรงดันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะเพราะฉะนั้นฉีด ซี ซี มันจะเพี้ยนเพี้ยนกันนิดหน่อยอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะวัดได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบสองอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะหลงทางแต่ถ้าเราใช้เครื่องเดียวกันวัดคือเครื่องของเราเองเนี่ยหรือวัดวัดที่เดิมหรือว่าเราไปร้านเนี่ยเขามีเครื่องเนี่ยวัดที่ร้านเดิมเนี่ยเราจะได้ค่าไว้อ้างอิงได้ ไว้ไล่ได้สมมติว่าเราใส่หัวฉีดนี้ บางไปจะได้เพิ่มหัวฉีดเราไว้อ้างอิงได้อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับที่ ที่เพื่อนๆงงพลาดกันเยอะว่าใส่หัวฉีดเดียวกันทำไมวิ่งไม่เหมือนกัน พอรู้หัวฉีดแล้วอีกอย่างนึงที่เรารู้คือ หัวฉีด มันไม่ได้ตัวกำหนดการฉีดอย่างเดียวการฉีดน้ำมันเนี่ยมันจะคือหัวฉีดทำงานคู่กับ หัวฉีดทำงานคู่กับการสั่งจ่ายของกล่องว่ากี่มิลลิวินาทีและ แรงดัน จากปั๊มถัง แต่กรณีนี้กรณีนี้ แรงดันจากปั๊มถังโดยเฉลี่ยก็ใกล้เคียงครับสาม สองสามบาร์บวกลบ ผมจะตัดแรงดันปั๊มไปก่อนนะเพราะแรงปั๊มมันมันเข้าใจง่าย แต่สิ่งที่แตกต่าง ชัดเจนเลยคือบางรุ่นเนี่ย ร้อย หนึ่งร้อย ร้อยสิบซีซีใช้หัวฉีดเบอร์เก้าสิบสมมุติเบอร์เก้าสิบ อีกรุ่นหนึ่งในค่ายเดียวกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีใช้หัวฉีดเก้าสิบเหมือนกัน อัตราการฉีดมันเท่ากัน แต่มันฉีดลงกระบอกสูบไม่เท่า เพราะว่ากล่องมันสั่งจ่าย เวลาในการเปิดหัวฉีดครับ ฉีดไม่เท่ากัน ดังนั้น ดังนั้นสมมติถ้าเราไม่มีข้อมูลเมื่อเราขี่รถ หนึ่งร้อยสิบ อยู่เราอัพเครื่องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วน้ำมันบางไปเราอยากจะอัพหัวฉีดขึ้นเล็กน้อยเราไปซื้อหัวฉีดของรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในค่ายเดียวกันมาเสียบ บางทีมันหัวฉีดเบอร์เดียวกัน มันก็ฉีดเท่าเดิม งั้นเราต้องรู้พื้นฐานด้วยว่า รุ่นไหนมันฉีดเท่าไหร่ โดยประมาณนี้ประมาณนี้ ต้องทราบด้วยว่ากล่องสั่งเท่าไหร่อย่างที่เจอมาบ้างก็คือมีเข้าใจผิดบ้าง เอาที่ผมเคยผ่านตาแล้วกันนะครับตระกูลยามาฮ่านี่แหละตระกูลยามาฮ่ายามาฮ่าพวก หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช้หัวฉีดเดียวกัน แต่มันสั่งจ่ายจากกล่องไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันจะฉีดไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่มีข้อมูลเนี่ยเขานึกว่า เขาใช้รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วเขาอัพลูกแล้วเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีแล้วถ้าเกิด บางคันมันรู้สึกบางเขาจะเอาหัวฉีดพวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาใส่ มันกลายเป็นฉีดเท่าเดิมเพราะหัวฉีดมันเหมือนกัน อันนี้หนึ่งตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ เวสป้าเวสป้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวสามวาล์วกับหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็หัวฉีดเดียวกัน คือถ้าถ้าใครเคยจับก็จะพอมาดูหัวฉีดมันเดียวกันเลย พอใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบางคนเอาชุดหนึ่งร้อยห้าสิบมาอัพใส่ หัวฉีดเดียวกันคิดว่ามันจะใช้กันได้จ่ายเท่ากันบางทีมันก็จะติดบางไปหน่อย มันต้อง ใส่หัวฉีดที่เพิ่มขึ้น หลักการนี้คือโดยประมาณว่า สมมติเราใช้เวสป้าร้อยยี่สิบห้าเราอัพเอายกเสื้อลูกร้อยห้าสิบมาใส่ เราเห็นว่าร้อยห้าตัวลิ้น หัวฉีดร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้ามันเท่ากันเนี่ยครับเราคิดว่ามันใช้กันได้ เราต้องคิดว่ากล่องของร้อยยี่สิบห้ามันฉีดได้น้อยกว่า กล่องร้อยห้าสิบคือมันเปิดสมมติว่าร้อยยี่สิบห้ามันเปิดแค่ สิบมิลลิวินาทีตัวร้อยห้าสิบอาจจะเปิด สิบสองเพื่อให้ชดเชย โดยที่ range หัวฉีดมันพอเพราะฉะนั้นเวลาเราอัพแบบเนี้ยเราต้องอัพ เบอร์หัวฉีดขึ้นไปด้วยมันจะไม่เหมือนกับรถเดิมๆนี่ครับก็ประมาณนี้มาย้ำเตือนกัน เผื่อเพื่อนที่มองข้ามไปก็คือ เราต้องรู้เบอร์หัวฉีดคร่าวๆเบอร์หัวฉีดคือต้องวัดเอา แล้วบางรุ่นที่ซีซีใกล้เคียงกันอาจจะเป็นหัวฉีดเดียวกันก็ได้ ถ้าหัวฉีดเดียวกันแต่ซีซีต่างกันแสดงว่ากล่องเขาสั่งจ่ายมาต่างกันนะครับ เราจะอัพซีซีแล้วย้ายหัวฉีดมันจะใช้กันไม่ได้มันจะฉีดเท่าเดิมมันจะไม่มีประโยชน์ แล้วก็ต้องทราบโดยว่านั้นเวลาเวลาเราเลือกหัวฉีดก็ ก็ต้องทราบตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต่างยี่ห้อกัน ผมเอาที่ข้อสังเกตผมจับบ่อยยามาฮ่าฮอนด้าเนี่ย ฮอนด้ามักจะใช้หัวฉีดใหญ่ แต่กล่องสั่งฉีดแป๊บเดียวส่วนยามาฮ่ามักจะใช้หัวฉีดที่เล็กกว่าแต่กล่องสั่งฉีดนานเช่น สมมติ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะใช้หัวฉีดเบอร์พอไปวัดแล้วได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อนาที กลับกลายว่า Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใช้หัวฉีดแค่เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ ซี ซี มันพอกัน จุดนี้ก็คือ ยามาฮ่าก็จะชอบแบบหัวฉีดเล็กหน่อยแต่เวลาสั่งฉีดเขาฉีดได้ยาว เขาฉีดเขาสั่งฉีดได้ยาวเพื่อให้มันมีการจ่ายบางจ่ายหนา มี range มี วี เอ อะไรเงี้ยมี วี เอ มันมีเหตุผลของเขาครับ ส่วน Honda เขา หัวฉีดใหญ่หน่อยแต่ว่าเขาฉีด จึ๊กเดียวจึ๊กเดียวเพราะว่า จุดประสงค์ต่างกันนะว่าจะต้องการ Honda จะต้องการแบบฝอยน้ำมันที่เยอะฉีดจึ๊กเดียวปิดมันจะได้ อาจจะได้ฝอยเยอะส่วน Yamaha อาจจะแบบมีช่วงที่ วี วี เอ ปิดฉีดน้ำมันน้อยก็ range มันจะได้กว้างกว่าอะไรเงี้ยหลักการก็คือแล้วแต่ไอ วิศวกรเขาออกแบบมาวิศวกรเขาออกแบบมาก็ประมาณนี้ การฉีดก็ต้องดูด้วยว่ากล่องเดิมมันสั่งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการย้ายหัวฉีด สมมติเราขี่ยามาฮ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแล้วแบบ เห็นหัวฉีดว่า พี ซี เอ็กซ์ ฉีดใหญ่กว่าเอา พี ซี เอ็กซ์ มาใส่เลยอาจจะหนามากอาจจะหนาไปอะไรเงี้ยหรือว่าทำเครื่องเบ่งเครื่องแล้วแบบเอาหัวฉีดรุ่นอื่นข้ามยี่ห้อมาใส่เพราะยี่ห้อนั้นเขาใส่กับ ซี ซี สูงกว่ามาใส่กับเราเนี่ย อาจจะใช้กันไม่ได้อาจจะน้ำมันอาจจะไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยคือสิ่งที่เรารู้คือ หัวฉีดเดิม จ่ายเท่าไหร่และ กล่องประมาณไหน เราเราสามารถกะเอาได้เราไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรมากมายเราแค่รู้ว่า ถอดมาดูเนี่ยมัน part ใกล้เคียง part เดียวกัน ซี ซี ต่างกันแสดงว่ากล่อง กล่องรถที่ ซี ซี สูงกว่าแต่ใช้หัวฉีดเดียวกันอ่ะอันนั้นมันฉีดเยอะกว่าเราก็เดาได้ครับพวกนี้มันก็ง่ายครับไม่ยากเราก็ต้องสังเกตนิดนึง ก็ประมาณนี้วันนี้ก็มาเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ